ก็ครู สนใจมวยไทยตั้งอายุสี่ขวบ แล้วก็ พอเราเรียนหนังสือพออ่านออกเขียนได้นี่ก็ ศึกษาประวัติศาสตร์เก่าๆของชาติและแผ่นดินไทยมาตลอดเวลา ซึ่งขณะนี้ครูได้ไปเผยแพร่ ทั่วโลกมาแล้วโดยเฉพาะอเมริกา เอ่อมอสโก ปักกิ่ง และอีกหลายๆที่เขามาเรียนกับครูเนี่ยครูก็อืม ให้เขาหมดเลยความรู้จากในในในตัวครูมีเท่าไหร่ให้เขาหมดบางคนก็ว่าเอาไปให้เขาหมดทำไมเดี๋ยวชาวต่างชาติก็มาลอกเลียนแบบไปเป็นธรรมของตัวเองตอนนี้ไม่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 ต้องกลัว เพราะมวยไทยก็คือมวยไทย จะไม่มีไปไหนไม่สูญหายครูเนี่ยเลี้ยงเด็กในค่ายเหมือนกันครูหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยครูจะฝึกสอนเองควบคุมเองทุกวิถีทางแต่ตอนหลังเนี่ย ครูได้ ให้ลูกศิษย์ลูกหาเอามาเป็นครูเพื่อสืบสาน เป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยเพื่อให้เด็กเนี่ยห่างไกลกับยาเสพติดโดยเฉพาะนะเด็กตอนนี้ได้ติดเกม ติดเกม ติดยาเสพติดและอบายมุขเนี่ยในตะวันตกเนี่ยมาระบาดในในชาติและแผ่นดินไทยในค่ายมวยเนี่ยครูจะไม่ให้กินเหล้าจะไม่ให้สูบบุหรี่ แต่บรรลุนิติภาวะครูจะปล่อยปล่อยแล้วครูจะดูภายนอกเขาดูว่าภายนอกเนี่ย เขาทำอะไรไปมั่งบางทีเห็นเขาทำอะไรไม่ดีครูจะเลือกมากล่าวตักเตือนถ้ากล่าวตักเตือนหลายๆหนนะโดยเฉพาะยาเสพติดและพวกเมาเหล้า ถ้ายังอยู่ในยังต้องมาพึ่งครูครูจะ กำหนดเลยครูมีข้าราชการของครูแม้กระทั่งเลิกมวยไปแล้วก็จริงอยู่ซึ่งขณะนี้บางทีคนเลิกมวยไปแล้วก็เอามาอยู่กับครูบางทีครูเลี้ยงทั้งพ่อเลี้ยงทั้งลูกก็มีอีกเยอะบางถ้าเด็กไปโรงเรียนเขาก็จะตื่นเช้าหน่อยตีห้าตีห้า นิดหน่อยก็ไปวิ่งกลับมาก็ในเราหกโมงกว่าก็กินข้าวให้มาอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวก็กระถิบจักรยานให้ไปโรงเรียนแต่เวลากลางคืนเนี่ยครูไปไหนมากลับดึกๆจะนึกถึงเขาแล้ว เพราะครูเคยเป็นเด็กมาก่อนเคยหิวโหยก่อน เราต้องให้คนที่หิวโหยครูส่งเสียเด็กนักเรียนในค่ายบางทีพ่อแม่เขามาฝากครูเนี่ยครูยังไม่รู้พ่อแม่ไปไหนบางทีเอามาเสร็จแล้วก็ทิ้งไปหายไปปีสองปีห้าปีบางทียังมาเยี่ยมลูกเขาเลยก็มี รางวัลชีวิตเนี่ยครูได้เยอะแยะนะในชีวิตถ้าเราไปทำหวังผลตอบแทนนะ มันจะไม่มีผลประโยชน์ ต่อชีวิตเราถ้าเราทำเพื่อสังคมทำเพื่อชาติและแผ่นดินครูคิดว่า จะไม่วุ่นวายเหมือนกับปัจจุบันเพราะฉะนั้นครูเลี้ยงเด็กทุกวันนี้ก็ก็ไม่หวังอะไรเลยหวังให้เด็กทุกคนเนี่ย ได้เรียนรู้อย่างชีวิตครู มันจะเป็นประโยชน์ต่อชาตินะและแผ่นดินไทย